กินข้าวอาหารเที่ยงค่ะหลังจากเฮ็ดหน่อไม้
บอกแค่มันเกี่ยวในบ้านมาปลูกดีกว่า
แล้วบอกพริกก็ได้กินคือเก่าหนู
แล้วแล้ว
พี่ก็ได้กินมาแต่ว่า ก็ได้กินได้ปีนั้นมันแก้วอยู่นี่ก็เลย
ไก่ไหว
มา
ดับ
ไก่มันบอกเต้นขึ้นกินหรอกมันเป็นหน่วยอ่ะแจ้งกับบอกเต้นกินตอดบอกพริก
ต้มปอดหมู ต้มปอดหมู
ฝัน
แซ่บกับส้มตำอาหารเที่ยง
มันสร้างเบ้าแท้
วันใจเหลือกินทุกคน
เอาไม่เอียงอันก็มีแต่ควันโคโลเคเลนั่นแหละ
บักพริกบักไก่บักพริกนี้
ยังว่าไปฟันต้นกันทีกินหินออกอีกก็ไป ฝากมึงปลูกบักทั่วน่ะไป เลาะห้องพวก เฮ็ดอันค่ะหัวขันไดให้กูลงหั่นน่ะ
ต้มปอด
บักบักว่าคนละห้าสิบบาทเลยนะ เฮงอีกแล้วบอกว่า
ส้มตำ
เอาตักเอาตักไปให้เจนะป้น
เอาไปไหม
ตักไปให้เจนะ
หุ่นของเขาอีเนี่ยปลูกนี่เนี่ยงาลายตัว
น้ำพริก อ่ะ ตำส้มส้มตำมา
ไปตำไปไง
กับทูน
หมดแล้ว
อ๋อทูนด้วยนะพี่อ้อนแต่มาจากทางใดเดี๋ยวทูนนะ
มาเจอบ้าน
พี่ปู่คุณ
เต้โอ
อืม หนู้หามาให้กินเบิดไปตามสมให้แม่แล้วก็มา
ทูน บ่ทูนกับส้มตำ
เด้อมาเด้อ
จ้า
อีสานบ้านทุ่ง
เที่ยวอย่างนะเขา
กินตำส้ม
เอาทอดปลาเหรอ
ทอดปลา ไม่ทอดปลา
มันใส่กลัวอย่าง มันมีตัวอย่างแล้วเนี่ยหั่นน่ะ
นี่คือยัง
<laughs> น้ำให้น้ำ
คนบอกกอ
เอายังเอาเว้ยหมักลิ้นฟ้ากันนี้
อืมสวยเหมือนไปนะ
อืม
เจ้หมักลิ้นฟ้า
ไม่ได้เขากู้หมอเขาเฉลี่ยประมาณน่ะเล่นน้ำบู
นะ
หมักลิ้นฟ้ามัน
อ่าว่า
กินนังซี่มันต้องเอาไปกินดิบ
พูดไปหาอยู่ มันหยุดเหรอ ใช่ไหม
โอ
มันป้อกกินเอาบักถอย มือดีอยู่
น้ำไม่ต้ม เอาน้ำไม่ต้มของคุณยายไผ่เนี่ยเอาคุณดิ
น่าเอาจานมาแบ่งปลาดู
เด้อมาเลยนะ อะไร
ทอดปลา
ได้แซ่บ ทอดปลาก็มีมาเด้อ
จ้ะทอดปลาแม่นอยู่
รุ่นไหนหมอก๋วยเตี๋ยวรุ่นไหน
ทอดปลาแซ่บๆข้าวปุ้
ข้าวปุ้นก็มี
อันนี้หนึ่งไก่บักชวัย
นพร้อมเนี่ย ทอดปลาเนี่ยเป็นแซ่บๆยาย
อีลิ้นไปแทง
ทอดปลาต้มปอดส้มตำ เอ้าวาลินเด้น้องน้องน้องวาลินเด้
จ้าน้องวอลินไปทางไหน โอ้ตำเบอร์ไทยปลาร้าน้
โอ เพื่อนนั่นมากินแบบนั้น
น้องวลิน
น้องวาลิน
น้ำส้มติดขาวลิน จอยบ่ได้ไหมนาง
ไม่ดับ
ข่อยมาเดี๋ยวอันนั้นของต้องที่ใส่เขา
ถนัดใส่ถนัดมัน เอาถั่วใหญ่หน่อยมาไม่ถั่วน้อยนี่
ข่อยไงนะ ข่อยไงมั้ย
อหย่าง
ขนาดเจ้า
ใส่น้ำพริก
เจ้าคือ
เจ้าเพียหมูจี เออขอไปข้างหอยหอยอ้างเอ๊ะ
ท่านว่ากินข้าวเลย
กินกินกิน
นี่มันก็น้ำไม้นะคะ
น้องวาลินได้ถั่วอย่างมานั่นถั่วใหญ่แท้
นี่ก็น้ำไม้ค่ะ
ส้มตำ
นี่แบบนั้นนะนะ
อหย่างอ่ะ
ทุน
คุณท้องใจ
ทุนท้องใจ
ศูนย์ปากปี
สั่งใส่น้ำตาลจ้ะ <laughs> ลืมถามนะ
อันที่กว่าจะตั้งงานให้เขาไม่บอก
มาแม่มากินข้าวกันจ้า
จ้า
ไอ้เก๋เอ้ยกินข้าวเด้อ
แบ่งไปแล้ว
เนี่ย
เอากระดาษกูเนี้ยโอ้ยมันนะ
บักลาไปโรงเรียนเรียนพิเศษ
ไป
เดี๋ยว โอ้ มาเด้อ
ตาน้อยพอเห็นหุ่งแล้ว เพราะมันอยู่ดีไม่ย้ายมันก็เลย
คือบ่ได้คือหนังการ์ตูนนี่นะ
เปิดมาชิม
เอา ตำเกีย
นี่ปูโอ้ ปูเสีย มาสังหารอีก
บ่คุยตำส้มดีกู
เสีย โอ้โหไม่โทษสับสุก
ยกไปเลยติดมือ
บ่ไปน้ำดอก
เออหนึ่งหน่อไม้ยังบ่สุกอยู่
บ่ไปเรื่องใครจะบอก
คือกัน แบบเดียว ไปส่งไปเด้อ
อืมเอาให้ไอ้ดาบนั่งลงกินแล้ว
ไปจะกลับมา มึงเจ้าจะเข้าไปหับเอาพอดีแล้วเข้าไป มันไปยอด
ของขังหาหน่อไม้ไอ้เก้งอย่างนี้ละนะ
<laughs> หาหน่อไม้เก่งๆเต้
แกนไม่ขามด้วยเนี่ย
อืม
เออ
อืมใช่ถูกแล้ว
แก
เขาก็ให้จบ
แกเล่นซื้อๆดอก <laughs> ได้กัน
อ๋อ
เอาไปปลุกสิ
เพราะเขาคือนี่เนาะ
พวกเจ้ากินนั่น
มันมากหวาน
ทรงแสบหลาย
อืมแซ่บแต่วันนี้ก็หันข้าง
อยากอาย
น้ำไหล
หันข้างใส่คือปิ้งปลา ปิ้งปลา
หนึ่งหหนึ่งห้องหกทุ่มมุนเตี๋ย
นั่งหมุนอยู่นะทั้งนี้
อืม
เจ้าอายไปนอนหาทุ่มกว่า กูไหวแล้วมั้ง
อืม
คำคำว่าเช้ามันจูกก็ย่ามันบ่สุกย่ามันบ่นี่ย่ามันบ่นี่ออก
จำไปจุดไฟแล้วก็ตะเลิดเนาะ
อืม
อืม
เอาโมไปใส่เบิดนั่นเนาะ เอาเบิดแล้ว
คนเยอะอันก็บ่นี่สุกก็โดนเติบแล้วน่ะ
เริ่มกระโดดเติบแล้วอู้
น้ำมันนี่ออกดีปานไหน ก็มันหนึ่งคนเยอะบาบาก็ต้องซ้ำอีก
หนึ่งง่ายอยู่เนาะไม่นะ
อืม
บ่โดนหนึ่งง่าย
ง่ายด้วย
คนคนนี้
แล้วก็บ่เฟียนเนาะปู่เนาะ
บ่แม่นมันหนึ่งน้อยไงก็มันสิโดนแน่นะ
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่
อืม
หนึ่งอันนั้นโดน
ถ้าอันบ่หนึ่งน้อยมันมันก็บ่โดนละ
อืม
อืม
อืมเด่นสุกอีดอกมื้อนี้ละสุกอ่ะ
นั่นย่าเหมือนมึงอะตั้งกับประกาศสามทุ่ม
บีบมัน มองเห็ดน้ำกับเอากับอีเตอร์ได้น้อยไงอ่ะ
อืม
จะไปดูถูกกู
ของเมา ยังออกมาเลย
ปู่น่าจะไป
เอาเดี๋ยว
ปู่น่าจะไป ตกลงกันให้มันได้สักวัน
เหยียบเนี้ยจังทีละรถ
นางกับพื้นอะไรเงี้ย ตายดอก
หอมยังหอมเลยไม่ต้องสนใจ
ตะปูหิง บักกะละตะปูหิงไร
ปู่ก็คือไป
ไปสอน
ป้าดมาเอาท่านไหน
เอาเอาตอนที่ตกขึ้นมาอีกนะ
อืม
ไปปุ๊บ
มันเอาน้ำมันเอาน้ำ
เอาเห็ด
เอาเห็ดออก
ว่ามันเอาน้ำต้นไม้
เจ้านี่ไป
หญ้ามันก็ไม่มา
ได้มั้ยถุงหิวนั่นกว่า
ทางออกนะ
ยังว่าอันดอกเห็ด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 ปวกดอกจิกยังว่าเมื่อวานนะพ่อไปมูไปมูอยู่ มูละสามสี่ดอก
เดี๋ยวอันเอาดอกนึงเอาบ้องหวาน
เอาบ่เป็นเห็ดบ้านกูออกแล้วบ่สู
ใส่เสียแตก
มันแตก
เห็ดอย่างของเจ้าอ่ะ
แบกเสียมัน
เห็ดหยัง
ใส่ร่มทับไปเลย
เห็ดปวกเตะอยู่ตรงไหน
ดีนะ
น้ำน้ำทางน้ำหัว
ใส่นมไปคุณนะคุณนะ
กูไม่กัน
ผมเดือดเลยนมเนาะ
กูใส่ไปกับแปลงแปลงฟาดทิ้งแล้วเนาะ
ไก่แจ่มก็จะไป
เอาเงินเอาไป
นึงนะ
อืม
ปีก้อนนี่ โอ้ปีก้อนไหม ปีก้อนพุ่นนี่ ได้หาบนึง คันมันออกอีหลีอีหลอน
ท่านเห็นแล้วแหละเบิดเลย
ขอต้องหูทุ่งหมองก่อน
เอาซองเหรอ
ก็ต้นมะฮู้หมอง
มึงจะกินกูเด้อก่อน
อืม
ไป ว่า
อยู่หลังหลังแปรคุณแล้ว
กูว่าอยู่ใกล้ยองอยู่
กันยกก่อนไม่หวกคุณเนาะกากซากทั่ว
ยิงตื้อไปบ่ฮื้อนะ
อยากได้มันไว้จากสี่สิบห้า
มื้อนี้ว่าสิไปอันนี้อยู่
ขายเนาะ
มื้อนี้ไปรีดถ่ายเขา
ก็จะกิน
จะไปไป
กูไม่ได้จอบบางคนเอื่นกัน
กินก็ไม่ขาย
กูก็ไปแก่พุ่นก็ยายปุกกับกูก็อยู่พี่
ไปเอื้อนไปเนาะ
เรียน
ผมเคย
ไม่
ผมเคย
ไม่
พอดีได้เสียงกุ๊กกับกุ๊กกับดาบ
กูงูหาย
ได้
กูยัง
มา
ตอนนั้นนะผมถ้าผมย้อนนะ
เขาเราบอกว่า
ถ้าผมอยู่ห่างมาห่างกันออก
คือมาหาไม่อันนี้
ไป
อืมมันก็น้อยไงสิเขาก็จะขึ้นไปหาเพื่อนอันนี้ยังเพิ่งหักไปเบิดหรอก
จ้ะ
เป็นคนระวังงามหัก จู่ฉันยังกลอยู่เอิ้นอามีเจ้ายังอามีไปใส่
กินข้าว
มัน
ก่อนแล้วมึงก็ไปฟังนั่นกูย่างนั่นเหรออืมเขาก็คุยเงินเนาะ
มันมันห่วงบ่อยากแล้ว
ห่างก็ เอิ้นอาย
เรียกว่าทูน
ทูน
ทูนเป็นพืชตระกูลบอน แต่ว่าไม่คันเหมือนบอน
รสชาติ
เอ่อรสชาติจืดแล้วก็
อันนี้ก็ห้อง
กินกับ สามารถกินสดๆได้
อันก็ขาคนเนาะเนาะ
กินกับไอ้ตำสมหุ่งมะกัวบ้านฮ้อน
หน่อยคนน่ะ
มันคือบอนนะคือเผือกคือเผือก
ใหญ่ก็ไม่
คือเผือก
หวกเด้
เรากินนะอ่าทดสอบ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 
จนโน้จนโน้
ปอกเปลือกออกซะก่อน
จังบอกไว้
เอาเปลือกออกซะก่อน
ลอง ร้อนอ้อมกองแล้วผมว่า
เขาก็คือย่านเนาะหนูก็เอิ้นเนาะ
อันนี้แหละ เอ้ย
ไปกับ
อันนี้แล้ว
กับเคาน์เตอร์น่ะไปนั่นคุณคุณว่าทางนี้มันบอกเหรอแมนแต่ก็ว่าแมนนี่นะคุณก็แมน
อันเนี้ย
อืม
รอเร็ว
ก็
มาหาไม่ทัวหรอก
ดาบค่ะไอ้ดาบเรากินข้าวกับส้มต
ป้าไปซื้อ
ไอ้สิการมากินไหม
ฟ้าบ้านเขาเอิ้นหมักลิ้นฟ้า เขาเอิ้นเขาเอิ้นหมักลิ้นไหม
มันจะเผ็ดกินอันนี้ ไม่ไหว
กินเมื่อคืนตอนเดียวฉันที่ตาย
มันก็เจ้าของก็ให้ออกจากจานเขาเนาะก็กินน้ำเขาเบิดเนาะ
เผ็ดที่ลำนี้มันหลายคนเนาะอยู่เผ็ดเนาะ มันหน่อยเนาะ
ให้ก็แก้วกุ้งเนาะ
นี่นะ
เอาไว้ยายอ่อนไปอย่างนั้นนะ
กุ้งจะไฟสามขีดตัวใส่ตู้เย็นไม่จะทราบเลย
ำมาเลยค่ะทีมงาน SawEsanBanthung พากันกินข้าวเฮ็ดน้ำดังเหียกเฮ็ดน้ำไม้ คล้ายกันแล้วพากันหนึ่งกันต้ม
วาลิน
กินข้าวเที่ยง
อ่อนไปอย่างก็อยู่บ้าน
ติดตาม SawEsanBanthung แล้วค่ะ
ขอซอเล่งไปฉีดยา เขาเป็นยัง
เราไม่ขาไป
น้าโคเขาเนี่ย
เราไม่ขาไป
ยากันยา